อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งเหมือนเดิมนะครับผมนี่มาดูหน้างานครับ หลังจากที่ เกรดบดอัดแล้วนะครับ ระยะหนึ่งกิโล เศษๆนะครับผม อ่าเสร็จเหมือนกันครับ ผมคิดว่าจะไม่เสร็จซะแล้วครับนี่ ดูหน้างานครับ เดี๋ยวพาเดินดูเลย ประมาณนี้ครับ สวยจัดทุกคน เนียนๆเลยครับ ความหนาเอ่อสิบห้าเซนนะครับ แต่น่าจะเกินนะนี่เพราะว่าหนามากครับ ในแบบมันให้มาสิบห้าเซนครับ ต้องเป๊ะนะครับ ขาดไม่ได้แต่เกินได้ครับ ขาดไม่ได้เกินก็ดีประมาณนี้นะครับ นี่ เจ๋วเลย งานนี้ไม่ธรรมดาครับ วันเดียวเสร็จครับ รับจบนะครับ วันเดียวเสร็จ จบครบเครื่องครับผม โอ้ แน่นๆเลยครับ หินหนาๆแน่นๆเลย งานนี้ไม่ธรรมดาปลาเรา ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะตอนนี้ ไม่เห็นมาดูงานเลยครับ ไม่ไหวเลยโอ้ เดินตามรถบดไม่ทันครับ รถเกตจอดรอแล้วเพราะว่าเสร็จแล้วครับ ต้องบดอย่างเดียวครับตอนนี้ บดอย่างเดียวเลย อาจารย์ดำสายเก็บงานครับ มาขับรถบดคืนเลยครับ ผมนึกว่าไปไหนมาที่ไหนได้ไปหว่านข้าวครับเนี่ย อ๋ออันนี้ก็ล่องรอยครับหลังคลิปที่แล้วนะครับนี่ โอ้เละหมดเลยพี่น้องเลย ตกถนนครับ มันแคบ ถนนมันแคบครับ คนก็ ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับ เลยทำให้พลาดได้เนาะแต่ว่าอย่างว่าครับทุกหน้างานย่อมมีอุปสรรคอยู่แล้วนะครับ แค่นี้จิ๊บจิ๊บครับ สุดยอดจริงๆเลย พอได้ครับหน้างานนี่พอได้ครับ นี่ กว่าจะถึงหนึ่งกิโลนี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ผมก็เดินมาได้ห้าร้อยเมตรแล้วครับครึ่งครึ่งครึ่งเดียวเองนะครับ พามาดูหน้างาน ว่าอาจารย์ดำนี่เจ๋วเลย ไม่หยุดเลยครับ ทำทั้งวันอ่ะแก นี่ถ้าเราบดได้ความแน่นมันจะเนียนงี้เลยนะครับถ้าอย่างนี้ไม่ได้ครับยังฟูอยู่ ต้องสั่นสะเทือนลงไปนะครับ จนถึงนรกนั่นแหละครับ หายไปกับโค้งเลยอาจารย์ดำเรา นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกครึ่งหนึ่งครับที่เราทำไว้แล้วนะครับก่อนที่ เอ่อตอนที่รอเทหิน ครึ่งครึ่งนี่กลับไปจะเป็นประมาณ เอ่อสี่ห้าร้อยเมตรนะครับถึงจะสุดนะครับ ถึงจะสุดเขตเนาะ ว้าเดินไม่ถึงเลย เอฟ ซี เหนื่อย นี่เนียนๆเลยครับ เนียนกริบครับ มาอีกบ่ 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 ไปดำ เดี๋ยวเดี๋ยว ไป โอ้
เห็นไหมข้างเห็นเต็มนี่แหละงามกูมูมา
นาดีบ่
อาอยู่
เดี๋ยวเลยเนาะ
คุณหาแห้งหมดเลย
แม่เนาะ
ว่าท่านนี่
งามบ่ทั้งหมด พอได้อยู่เนาะ
โอ้ทำนี่ว่าพานได้ยังไงเนาะ
เนาะ ถ้าซ้ำนี่บ่ผ่านก็พาไปหาหมอไปแล้ว เจ๋วเลยครับเนี่ย นี่ เนียนๆครับ นี่นะพอดี หินมันเปียกดีนะแม่ สบายเลยครับสวยๆเลย
เห็นยังมีส่วนมันค่ายอ่ะ มันเปลี่ยนไปเลยครับ
กว่าจะทำได้ขนาดนี้ไม่ใช่ใช้เวลาน้อยๆนะครับ ต้องมิกไปมิกมาบด โอ้ หลายรอบมากครับ กว่าจะเสร็จ ก็ ด้านขอบก็ตามเราเรียกว่าอะไรนะตามถนนเดิมเลยครับตามถนนเดิมเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดต้นยูคานะครับเขาให้เอาตามสภาพหน้างานเลย แต่ผมว่าเนี่ยต้นยูคาแบบนี้เนี่ยไม่ไม่ดีครับเพราะว่า เออ เดี๋ยวพอมันใหญ่นะพอมันใหญ่โตขึ้นมานะครับทำให้รถเข้าลำบากครับเนี่ย แบบนี้นี่ตัดทิ้งไปเลยครับปลูกในคะนานู่น นะครับ มาก สายบดสายปาดรอข้างหน้าแล้วครับเหลือสายบดอย่างเดียว สวยงามเลยทีเดียวครับ งานนี้ก็ผมรับเป็นรายวันนะ เอฟ ซี นะไม่ได้เหมาครับแต่เราก็ทำให้เต็มที่ครับ ทำจนกว่า เจ้าของงานจะพอใจด้วยแหละนะครับ หนึ่งวันนะครับผม ว้าลมแรงมากครับฝนจะมาแล้ว สวยงามเลยครับ เดี๋ยวพาดูข้างหลัง เอ๊ ข้างหลังประมาณนี้ครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับเอ่อตัวนี้จะเป็นงานบดอัดไม่มีผลเทสนะครับเขาเรียกว่า เอ่อบดอัด สภาพผิว จราจรเฉยๆครับ นะครับ ถ้าบดอัดมีผลเทสนี่ไม่ได้นะแบบนี้ ต้อง mix กันหลายชั้นเลยแหละนะครับแต่นี้เรา mix รอบเดียวก็เอาเลยครับเพราะว่าไม่มีผล test เนาะทุกคนเนาะ จะถึงปากทางแล้วครับ ไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเลยได้ห้าร้อยเมตรครับกลับมาคืนเนาะ โอ้ รถเกตจอดรอสบายใจเลย เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกลับนะครับเพราะว่าหน้างานนี้เสร็จแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานอีกหนึ่งที่นะครับต้องย้ายครับต้องย้ายรถนะครับ ปากทงปากทางทำให้โค้งเรียบร้อยครับนี่เจ๋วมาก สุดจัด อาจารย์ดำจัดให้ครับ บทแบบเนียนๆเลย เรียบร้อยครับโอเคครับเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ